ตั้งค่าและกลยุทธ์อย่างไรให้ชนะตลาด คลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับกลยุทธ์ในการตั้งค่าให้กับ robot เทรดคริปโตแทนเรา 24 ชั่วโมงครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับคลิกที่ปริมาณครับด้านล่างซ้ายมือครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ และเราก็สามารถที่จะกด refresh นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมาย refresh ตรงนี้ฮะเพื่อเราจะได้เห็นยอดนะครับ USDT นะครับใน Binance ของเรานะครับระบบ robot มันก็จะดึงยอดมาให้โชว์ให้เราเห็นว่าเรามีทุน เท่าไหร่นะครับ กลยุทธ์นี้นะครับเราจะมา ตั้งนะครับสตาร์ทที่ทุนขั้นต่ำนะครับ180 เหรียญนะครับสามารถเล่นได้ 1 คู่ครับ สรุปนะครับ ทุน 180 เหรียญนะครับเราเล่นได้ 1 คู่เหรียญ ถ้าเราอยากจะ ซื้อนะครับมากกว่า 1 คู่เหรียญเนี่ยเราก็ต้องคูณเข้าไปนะโอเคนะครับเรามาตั้งค่ากันเลยครับ นะ กดที่ ตั้งค่า bet หรือตั้งค่าชุดนะครับเหรียญเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนั่นก็คือ ฝั่งซ้ายมือสุดตรงนี้ก็คือ ทั่วไป กับเหรียญ มืออาชีพครับ ระหว่างทั่วไปกับมืออาชีพต่างกันอย่างไรนะครับ เหรียญที่อยู่ ในมืออาชีพนะครับที่ robot คัดมานะก็คือเป็นเหรียญที่ขึ้นลงนะครับ ความผันผวนเนี่ยอาจจะขึ้นแรงลงแรงนะครับแต่ฝั่งทั่วไปเนี่ยเป็นเหรียญที่ อาจจะไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่ นะครับนะขึ้นก็อาจจะขึ้นเนิบๆลงก็อาจจะไม่ลงพรวดพราดทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็เลือกเอานะครับว่าเราเนี่ย ชอบ แบบไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ย ตั้งค่านะครับ ทีละส่วนนะครับเริ่มแรกเรามาตั้งค่าที่ทั่วไปก่อน นะครับแล้วก็กดนะครับตรงนี้นะเลือกทั้งหมดครับ นะระบบมันก็จะเลือกเหรียญทั้งหมดเลยที่อยู่ในหมวดของตั้งค่าทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเลือกให้เราทั้งหมดเลยเราตั้งค่าครั้งเดียวครับโอเคนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็มากดที่ การตั้งค่าธุรกรรมครับ จำกัดการสั่งซื้อครั้งแรกนะครับเราก็จะตั้งที่10 เหรียญ กลยุทธ์ในการ ออกไม้ซื้อเนี่ยฮะเราจะไม่ซื้อก้อนใหญ่ทีเดียวเลยนะครับต้นทุน180 เหรียญเนี่ยเราจะไม่ซื้อทีเดียวทั้งหมดเลยจะค่อยทยอยซื้อครับเริ่มต้นที่ 10 เหรียญครับ นะกลยุทธ์นะฮะแล้วก็สามารถที่จะซื้อได้สูงสุดถึง 20 ครั้ง นะนั่นหมายความว่าถ้ากราฟผิดทางนะครับย่อลงมาเนี่ยก็จะช้อนซื้อนะครับถ้าย่อลงมาอีกก็ช้อนซื้ออีกย่อลงมาอีกก็ช้อนซื้ออีกนะครับได้ อีกถึง19 ครั้งรวมทั้งครั้งแรกก็รวมเป็น20 ครั้งครับเพราะฉะนั้น เลขที่มัน standard นะครับจากเครื่อง default มาเนี่ยก็คือ 7 ครั้ง นะครับ ตรงนี้นะแต่เราจะตั้งนะครับ ตรงนี้จาก 7 เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น 19 ครับ โอเคไหมครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ อัตราส่วนกำไร Take Profit เนี่ย 1.3 นะครับ เราตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับนะ ช่องต่อมาเนี่ยนะครับการโทรกลับที่ตำแหน่งทำกำไรเนี่ยหมายความว่าคืออะไร 0.3 เนี่ยหมายความว่าถ้า กราฟขึ้น นะครับ มาถึง 1.3% ตรงนี้นะฮะ ระบบเนี่ยจะไม่ take profit ปิดกำไรเลยก่อนนะครับ ก็คือเป็นจุดที่รอ นะครับ เตรียมที่จะ take profit นะครับ เพราะเราจะไม่ขายหมูครับนะ ปล่อยให้กราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น 1.5 2% นะครับ 3%ก็ได้ครับ แต่ถ้ามันย่อกลับลงมาเมื่อไหร่ 0.3%เนี่ย มันก็จะทำการ take profit ปิดการขายให้กับเราครับ แล้วก็ออกไม้ซื้อใหม่อีกนะครับนะก็จะวนซ้ำไปอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ นะส่วนช่องถัดมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือการกำหนด margin ตรงนี้นะครับก็คือ เรากำหนดว่า ถ้ากราฟผิดทางเนี่ยเราจะ ซื้อซ้ำ ลงทุนเพิ่ม นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นรายละเอียดของการย่อของกราฟนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ลงมานะครับ ด้านขวาก็จะเป็น จำนวน เหรียญนะครับ ที่เราจะซื้อเนี่ยกี่เท่ากี่เท่านะครับโอเคนะครับ ตามกลยุทธ์นะครับที่ ผมเองนะครับสอนแล้วก็ใช้กันอยู่ในทีมนะครับ เราจะตั้งอย่างนี้ครับก็คือ ถ้ากราฟผิดทางนะครับ ย่อลงมานะครับ 0.8% นะครับ ก็คือเตรียมที่จะซื้อแล้วฮะแต่ยังไม่ซื้อก่อนนะครับนะ แต่ยังไม่ซื้อก่อน กราฟมันต้องยังไงครับ เมื่อย่อมา 0.8% แล้วนะครับ กราฟต้องมีการ ขึ้นกลับ ย้อนกลับขึ้นมานะครับ นะ ที่เราจะเรียก margin หรือจะซื้อเพิ่มเนี่ยต้องย้อนกลับขึ้นนะ มาก่อนนะครับ 0.5% เราจึงจะซื้อครับ เห็นไหมไม่ใช่ว่าย้อนมานะฮะ 0.8 แล้วเนี่ยแล้วจะซื้อเลยนะครับนะกราฟลงไม่ใช่ว่าลงมา 0.8 แล้วจะซื้อเลยนะครับ คือเตรียมซื้อครับนะแต่ถ้ามัน ลงมาแล้ว 0.8 นะครับ มีการย้อนกลับเนี่ย 0.5 เมื่อกี้ตามค่าเมื่อกี้เนี่ยนะ เราจึงจะ ซื้อเพิ่มอีก 1 ไม้ครับ เป็นไม้ที่ 2 ครับนะซื้อเท่าไหร่ครับ เราซื้อแค่ 1 เท่า ซื้อเท่าเดิมครับนะซื้อเท่าเดิมนะ แล้วต่อมานะครับ ถ้ากราฟนะครับ ย่อลงมาอีกนะครับ เป็น 1.1 ครับ นะ เราก็จะซื้ออีก 1 เท่า ถ้าย่อลงมาอีกนะครับ 1.3 1.3 นะครับ นะเป็นตำแหน่งที่เตรียมที่จะซื้อครับนะเข้าใจตรงกันเนาะนะถ้าย่อมาแล้วตาม ไม่ว่า 0.8 1.1 หรือ 1.3 เนี่ยนะครับนะเมื่อมาลงมาแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นกลับไปเนี่ยอย่างน้อย 0.5 ก่อนนะครับจึงจะซื้อนี่เข้าใจตรงกันนะครับก็จะซื้อเพิ่มอีก 1 ไม้ครับก็คือ 1 เท่านั่นก็คือ 10 เหรียญครับ ถ้าย่อลงมาอีกนะครับ 1.5 นะครับก็ซื้ออีก 1 ไม้ครับ นะครับ สรุปแล้วนะครับ เมื่อกราฟย่อลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะซื้อเพิ่ม 1 ไม้ 1 ไม้ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้นะอันนี้ผมตั้งค่า เร็วๆเลยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาว นะครับ โอเคนะครับ ซื้อ 1 เท่าหมดเลยครับ จนถึงไม้สุดท้ายไม้ที่ 19 ครับ แต่ส่วน default นะครับที่มาจากเครื่องเนี่ยเขาตั้งไว้สูงมากนะครับอันนี้สำหรับทุนต้องเยอะจริงๆครับ นะต้องมีทุนเยอะจริงๆนะครับจึงจะ เอาตาม default ของเครื่องได้นะครับ เพราะถ้าทุนน้อยๆ margin มันจะไม่พอนะครับ <coughs> โอเคนะครับถึงไม้ที่ 19เห็นไหมเราซื้อ 1 เท่าหมดเลย นะครับ ทีนี้เรามาฝั่งซ้ายนะครับตั้งค่าการย่อเมื่อกี้ตั้งที่ 1.5 ใช่ไหมฮะพอลงต่อมาก็เป็น 1.8 ครับ นะฮะ 1.8 แล้วก็เป็น 2 นะครับ ลงมาอีกก็ 2.2 ครับ ลงมาอีกก็จะเป็น 2.3 2.3 2.5 แล้วก็ 2.7 2.9 แล้วก็ 3.1 นะครับ 2.9 3.1 3.3 และ 2.8 3.3 2.8 2.5 และ 2.3 ทุกท่านก็สามารถที่จะ ตั้งนะครับตามได้เลยนะครับ 2.7 แล้วก็ 3 นะครับ 2.7 แล้วก็ 3 นะครับช่องสุดท้าย หมาย 19 ตรงนี้ก็คือ 5.6 ครับ นี่คือ การตั้งค่าการเรียก Margin นะครับ อีก 19 ครั้งนะครับ พอตั้งเสร็จเราก็กดยืนยันได้เลยครับ นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับบันทึกนะครับมุมขวาบนครับตั้งแล้วก็บันทึกเลยครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่าในหมวดเหรียญของทั่วไปครับ นะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยในหมวด มืออาชีพ เราก็ตั้งเหมือนกันครับ นะฮะผมไม่ต้องตั้งให้ดูแล้วในคลิปนี้เดี๋ยวจะทำให้คลิปมันยาวนะครับเราก็เริ่มต้นเหมือนเดิมครับนั่นก็คือเลือกทั้งหมดครับ นะฮะเลือกทั้งหมด สังเกตดูนะครับเมื่อก็เลือกทั้งหมดแล้วเนี่ยฮะ เหรียญนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ ก็ต้องมีติ๊กถูกด้านหน้าด้วยนะครับสีส้มๆเห็นไหม เราต้องสังเกตด้วยนะครับว่ามันติ๊กถูกไหมนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกเหรียญเนี่ย ได้รับการตั้งค่าเหมือนที่เรา ตั้งค่าครั้งเดียวเราไม่ต้องตั้งทุกเหรียญครับนะเราก็กด ตั้งค่าแบบตรงนี้อีกทีนะครับ เพื่อให้มันย่อลงครับ นะต่อไปเราก็สามารถที่จะทำการซื้อได้เลยครับเห็นไหมเหรียญที่ด้านซ้ายมือนะครับเป็น00แล้วก็เป็นสีเทาอยู่นั่นหมายความว่าเป็นเหรียญที่ เรายังไม่ได้ซื้อนะครับ นะแต่เราเลื่อนดูนะครับแต่ถ้า มีสีแดงแบบนี้นะครับนะนั่นหมายความว่าเหรียญนั้นเราซื้อแล้ว โอเคไหมครับนะเราก็สามารถซื้อเลยทีนี้วิธีการซื้อนะครับผมก็จะ ทดลองนะครับ ซื้อให้ดูสักหนึ่งคู่นะครับนะเราก็กดเข้าไปเลยนะครับสมมติว่าผมจะซื้อ AVAX นะครับเราก็กดเข้าไปเลยที่เหรียญตรงนี้เลยครับ นะแล้วก็ตรวจนิดนึงนะครับเลื่อนตรวจนิดนึงที่เราตั้งค่าเนี่ย ตรงกับที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ตรงนะครับ นะโอเคนะครับก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเราก็ต้อง เช็คให้ดีนิดหนึ่งนะครับว่า ฝั่งซ้ายมือนะครับปุ่มนี้นะฮะ ขึ้นเป็นกลยุทธ์เดี่ยวหรือเปล่านะครับถ้าตรงนี้โชว์เป็นกลยุทธ์เดี่ยวหมายความว่าการทำงานของมันจะเป็นกลยุทธ์วนซ้ำนะครับ นะฮะวนซ้ำนะครับแล้วด้านล่างเนี่ย ขึ้นว่า โชว์ตรงนี้นะเปิด Margin Call นั่นหมายความว่า มันปิดอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง กดเปิดนะครับเขาบอกว่าคุณแน่ใจหรือว่าจะเปิดเราต้องกดเปิดไว้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับถ้ามันขึ้นว่าหยุดมันคือเปิดถ้าขึ้นมันเปิดมันคือหยุดสรุปว่าเราต้องเปิดนะครับ นะฮะตรงกลยุทธ์เดี่ยวตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ หมายความว่าถ้ามันโชว์เป็นกลยุทธ์เดี่ยว นั่นหมายความว่ามันทำงาน ในรูปแบบของ กลยุทธ์วนซ้ำวนซ้ำคืออะไรก็คือเมื่อทำการ take profit ขายแล้วมันก็จะซื้อซ้ำให้กับเรา นะครับซื้อขายซื้อขายกับเราให้กับเราเนี่ย24 ชั่วโมงเพราะนั้น ตรวจให้ดีนะครับมันต้องตั้ง โชว์ให้เราเห็นว่าเป็นกลยุทธ์เดียวนะครับตอนนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็หยุดเรียก margin นั่นหมายความว่าเปิดทำงานอยู่ทั้ง2อย่างครับ ไม่มีการปิด โอเคไหมครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ต้อง ตรวจนะครับเพราะกลยุทธ์ของเราเนี่ยเราจะตั้ง แบบแบ่งขาย นะแบบถังย่อยนะครับเพราะฉะนั้นหมวดกลยุทธ์นะครับตรงนี้ที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเราติ๊กเข้าไปนะครับ เครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยต้องอยู่ที่ ถังย่อยแบบนี้นะครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ทั้งหมดเนี่ยที่ กราฟลงเนี่ยจะช้อนซื้อไปถึง19ครั้งเนี่ยนะครับบางครั้งไม้บนๆเนี่ยไม้4ไม้5นะครับหรือไม้1เนี่ยอาจจะติดดอยอยู่ก็ได้ นะครับกราฟยังขึ้นไม่ถึงแต่ด้านล่างเนี่ยนะครับไม้6ไม้7ไม้8ไม้9ไม้10ไม้18 19อยู่ข้างล่างเนี่ยมันอาจจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่มันก็สามารถที่จะทำกำไรให้กับเราได้นะครับกลยุทธ์นี้แหละที่บอกว่า กราฟขาลง นะครับไม้แรกเนี่ย1 2 3ติดดอยอยู่นะครับแต่ยัง สร้าง cash flow หรือทำกำไรให้กับเราได้ นี่คือ กลยุทธ์นะครับ ทุกท่านก็ต้องกดตกลงครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเริ่มได้เลยครับ เขาจะบอกแน่ใจหรือเราจะเริ่มเรากดแน่ใจเลยครับ นะ เดี๋ยวระบบมันก็จะซื้อให้กับ มาแล้วเห็นไหมครับซื้อไปแล้วนะครับ12เหรียญ.03ครับ นะ จำนวนตำแหน่งที่ปิดที่จำนวนตำแหน่งที่ปิดนั่นหมายความว่าจำนวนที่ซื้อไป ขึ้นว่า0นั่นก็คือไม้แรกครับ นะครับ นะครับนี่คือซื้อเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถที่จะดูนะครับบันทึกธุรกรรมด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับติ๊กเข้าไปครับ เห็นไหม เราก็จะเห็นไหมล่าสุดนะครับมันซื้อไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ robot ทำงานไปนะครับมันก็จะมีการซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายเห็นไหมครับสังเกตดูไหม ซื้อออเดอร์นี้นะครับซื้อที่ 89.99 ราคาถูกไหมครับแล้วมาขายที่ 90.98 เห็นไหมครับแล้วเมื่อกี้ล่าสุดผมซื้อไปราคา 85.96 เห็นไหมครับแล้วถ้ากราฟขึ้นมันก็รอขายอีก เห็นไหมสังเกตดูนะครับเนี่ยสีแดงๆแบบนี้คือขายย่อยขายย่อยนะครับสีเขียวๆก็คือซื้อ นะซื้อ1 2 3ไม้ นะครับแล้วก็ขายขายเห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับ นี่คือเป็น กลยุทธ์นะครับในการทำงานของ โรบอทครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการ ตั้งค่ากลยุทธ์ให้ robot เทรดแทนเรา 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับ เมื่อเปิด robot แล้วก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับดูคลิปสัก 2-3 ครั้งแล้วก็ทำตามนะครับแต่ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน robot นะครับถ้าสนใจก็ สามารถที่จะทักนะครับ เพื่อนของท่านนะครับที่ส่งคลิปนี้ไปให้ดูนะครับหรือนะครับได้รับคลิปจากผมก็ ทัก inbox มาคุยกันได้ครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะครับเคล็ดลับดีๆเนี่ยในการทำเงินนะครับในตลาดคริปโตเนี่ย ออกมาไม่ว่าในเพจหรือใน YouTube ครับ ฝาก กดไลค์และกดติดตามครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ